สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้มาพบกับครูไปนะครับ คุณครูธนชัย อัชสวัสดิ์ครับ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันได้เลย ครูไปจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องครนและหรมนะครับ ซึ่งก่อนที่นักเรียนจะเรียนเรื่องครนและหรมเนี่ย เราต้องรู้จักกับเครื่องมือพื้นฐานนะครับ ที่นำไปหาครนและหรมครับ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นคลิปเรื่องเครื่องมือและความรู้พื้นฐานนะครับผม เราไปดูเครื่องมือชนิดที่ 1 เลยนะครับ เครื่องมือชนิดที่ 1 ที่นักเรียนต้องรู้ก่อนที่นักเรียนจะไปหาครนและหรมเนี่ยนะครับ ก็คือสูตรคูณนะครับ สูตรคูณหรือในวงเล็บเขาเรียกว่าสูตรหารนะครับ มันมีความเหมือนหรือแตกต่างกับสูตรคูณที่นักเรียนท่องกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างสูตรคูณแม่5นะครับ5 1เป็น 5 5 2 เป็น 10 5 3 15 เหมือนที่เราท่องกันปกติ ซึ่งถ้านักเรียนดูแล้วนะครับ ตัวเลขฝั่งสีส้มนะครับคือผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณนะครับ แต่ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปนะครับ ตัวเลขฝั่งสีดำเนี่ยคือผลลัพธ์ที่ได้จากการหาร นะครับ อาจจะยังงงเดี๋ยวนักเรียนดูนะครับ เช่น นักเรียนนำ5ไปหาร 5 จะได้เท่ากับ 1 นักเรียนนำ5ไปหาร 10 จะได้เท่ากับ2นะครับ นักเรียนนำ5ไปหาร 15 จะได้เท่ากับ3นะครับ สูตรคูณและสูตรหารเนี่ยมันจะอยู่ในสูตรเดียวกันนะครับ มีความสัมพันธ์กันทางคณิตศาสตร์นะครับผม อันนี้คือสูตรคูณและสูตรหารนะครับผม ต่อไปนะครับไปดูเครื่องมือที่ 2 ตัวประกอบนะครับ หรือว่าตัวหาร ตัวประกอบหรือว่าตัวหารนะครับ ตามความหมายของเขาก็คือตัวหารนั่นแหละนะครับ ความหมายของเขาก็คือจำนวนที่นำมาหารจำนวนที่เราต้องการได้ เช่น ตัวอย่างข้อนี้8นะครับ ตัวประกอบของ 8 ก็คือจำนวนนับที่นำไปหาร 8 ได้นะครับจำนวนอะไรที่นำไปหาร 8 ได้บ้าง นักเรียนลองคิดสิครับจำนวนอะไรที่นำไปหาร 8 ได้บ้าง แล้วลงตัวด้วยนะครับ ไม่เหลือเศษนะครับจำนวนที่หาร 8 ได้ก็จะมี1นะครับ1เนี่ยสามารถหาร 8 ได้นะครับ ต่อไปนะครับจำนวนต่อไปก็2นะครับ2หาร 8 ได้ 4 ใช่ไหมครับ ต่อไปก็ 4 4นำไปหาร 8 ก็จะได้ 2 นะครับ ต่อไป 8 8 หารตัวมันเองได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ8หารตัวมันเองก็จะได้ 1 ใช่ไหมครับ อันนี้คือตัวประกอบของ 8 เลขอื่นมีไหมครับ น่าจะไม่มีนะครับ มีแค่นี้นะครับ ตัวประกอบของ 8 ก็จะมีแค่ 1 2 4 แล้วก็ 8 นะครับ ก็คือจำนวนนับที่นำไปหาร 8 ได้นั่นเองนะครับ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่ 2 นะครับ ตัวอย่างที่ 2 15 15 มีตัวประกอบคืออะไรบ้าง ก็คือจำนวนนับที่นำไปหาร 15 ได้ แน่นอนครับตัวแรกต้องเป็น 1 1 เนี่ยหารได้ทุกตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ และอะไรอีกล่ะที่หาร 15 ได้นะครับ ลองคิดดูนะครับ จำนวนนั้นก็คือ3นะครับ3หาร15เหลือ5ใช่ไหมครับจำนวนต่อไปก็5นะครับ5หาร15เหลือ3จำนวนต่อไปก็คือ15หรือตัวมันเองครับนอกจากนั้นก็ไม่มีจำนวนนับไหนแล้วนะครับที่นำมาหาร15แล้วลงตัวนะครับจะมีแค่นี้นะครับคือตัวประกอบของ15นะครับเวลานักเรียนหาตัวประกอบนักเรียนต้องหาให้ได้ทั้งหมดครับจำนวนนับที่นำมาหารตัวนั้นได้นะครับต้องหาให้ได้ทั้งหมดนะครับ ต่อไปมาดูเครื่องมือที่3พหุคูณนะครับหรือผลคูณ พหุคูณคืออะไรนะครับพหุคูณก็คือจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะครับเช่นนะครับ ตัวอย่างข้อนี้พหุคูณของ8พหุคูณของ8ก็คือจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละ8นะครับทีละ8นะครับจาก8บวก8ก็เป็น16 16เพิ่มอีก8ก็เป็น24เพิ่มไปอีก8ก็เป็น32ลักษณะจะคล้ายๆกับสูตรคูณครับเพราะมันเพิ่มทีละเท่าๆกันนะครับอันนี้คือพหุคูณของ8นะครับต่อไปไปดูพหุคูณของเลขตัวต่อไปครับพหุคูณของ5นะครับ พหุคูณของ5ก็จะต้องเพิ่มขึ้นทีละ5นะครับเช่น5เพิ่มอีก5ก็เป็น10เป็น15เป็น20พหุคูณเนี่ยนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกับสูตรคูณที่นักเรียนท่องครับคือตัวเลขที่เพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกัน นะครับผม ต่อไปไปดูนะครับเครื่องมือที่4แล้วนะครับจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะคืออะไรนะครับ จำนวนเฉพาะคือจำนวนที่ไม่มีอะไรมาหารเขาได้นอกจาก1และตัวเขาเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับจากตารางนี้นะครับ จำนวนนับที่ไม่มีอะไรมาหารเขาได้นอกจาก1กับตัวเขาเองนะครับนักเรียนสังเกตตัวสีแดงๆนะครับตัวสีแดงเนี่ยจะเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลยซึ่งถ้าเราใช้วิธีการจำนะครับมันจำไม่หมดนะครับเราจะใช้วิธี การใช้ความเข้าใจนะครับในการหาจำนวนเฉพาะซึ่งเราจะมาดูลักษณะการหาจำนวนเฉพาะแบบนี้นะครับ จำนวนเฉพาะเนี่ย คำนิยามของเขาก็คือจำนวนนับ นะครับที่มีตัวประกอบ2ตัวคือ1กับตัวเขาเอง ตัวประกอบ2ตัวในที่นี้หมายถึงอะไรนะครับก็หมายถึง จำนวนที่นำไปหารเขาได้นะครับจะมีแค่2ตัวนะครับก็คือ1กับตัวเขาเองนะครับ7มีตัวประกอบคือ1และ7ก็แสดงว่าจำนวนนับที่หาร7ได้มีแค่1กับ7ใช่ไหมครับไม่มีอะไรมาหาร7ได้นอกจาก1กับ7นะครับต่อไปไปดู13 13ก็มีตัวประกอบคือ1และ13ไม่มีอะไรมาหาร13ได้นะครับเพราะฉะนั้น13ก็จะเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนรู้จักความเข้าใจแล้วนะครับได้รู้และเข้าใจแล้วนักเรียนมาดูตารางนี้นักเรียนก็จะเข้าใจว่านะครับ จำนวนที่เป็นจำนวนเฉพาะส่วนมากจะเป็นเลขคี่นะครับเนื่องจากเลขคู่เนี่ยเขาจะมีตัวที่มาหารเขาได้คือ2นั่นเองนะครับเพราะว่าจำนวนที่เป็นเลขคี่เนี่ย2ไม่สามารถหารได้นะครับจึงจำนวนที่เป็นเลขคี่จึงเป็นจำนวนเฉพาะมากกว่าจำนวนที่เป็นเลขคู่นะครับ หลังจากจบเรื่องจำนวนเฉพาะนะครับนักเรียนก็ลองไปคิดเลขดูนะครับว่ามีเลขตัวไหนบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับผม ต่อไปนะครับ เรามาดูเลขที่เป็นปัญหาเลยนะครับเวลานักเรียนชอบถามครูนะครับว่า1เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่าครับนักเรียนก็มาดูว่า1เนี่ยมีตัวประกอบกี่ตัวนะครับจำนวนที่หาร1ได้เนี่ยมีแค่1ตัวเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวประกอบของ1ก็จะมีแค่1ตัวเดียวซึ่งคำนิยามของจำนวนเฉพาะนะครับจะต้องมีตัวประกอบทั้งหมด2ตัวครับก็คือ1กับตัวเขาเองแต่1เนี่ยมีตัวประกอบแค่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้น1จะไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับผม นะครับ หลังจากจบเรื่องจำนวนเฉพาะแล้วนะครับจบเรื่องจำนวนเฉพาะเราก็จะมาเข้าเรื่องการแยกตัวประกอบซึ่งเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนพักก่อนครับเพื่อที่จะมาแยกตัวประกอบกันทีหลังนะครับผม ครับนักเรียนหลังจากที่เราเรียนเรื่องเครื่องมือไปแล้วนะครับมันยังเหลือเครื่องมืออีกหนึ่งตัวนะครับที่เราต้องใช้ในการหาครนและหรมนะครับเครื่องมือตัวนั้นก็คือการแยกตัวประกอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการแยกตัวประกอบเนี่ยเขาแยกกันอย่างไรนะครับผม ดูนะครับการแยกตัวประกอบความหมายของการแยกตัวประกอบคือ การแยกให้อยู่ในรูปผลคูณของจำนวนเฉพาะนะครับซึ่งเมื่อเราแยก8ตัวนี้นะครับโจทย์ของเราข้อแรกคือ8นะครับ8เท่ากับ2คูณ4นักเรียนจะสังเกตได้ว่า2คูณ4มันเท่ากับ8ก็ถูกแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าการแยกตัวประกอบเนี่ยต้องแยกให้เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเป็นผลคูณของจำนวนเฉพาะนักเรียนจะสังเกตได้ว่า4เนี่ยเขายังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับนักเรียนต้องแยก4ออกมาให้เป็นจำนวนเฉพาะวิธีการแยกก็คือนะครับ นักเรียนแยก4ออกมาให้เป็น2คูณ2นะครับเพราะฉะนั้นจาก8เท่ากับ2คูณ4เนี่ยจะได้เท่ากับ8เท่ากับ2คูณ2คูณ2แบบนี้คือการแยกตัวประกอบให้เป็นจำนวนเฉพาะนะครับซึ่งจะเป็นการแยกตัวประกอบที่ถูกต้องนะครับผม ต่อไปนะครับนักเรียนมาดูวิธีที่2นะครับนี่คือการแยกตัวประกอบโดยใช้การคูณนะครับต่อไปเป็นวิธีการแยกตัวประกอบโดยใช้แผนภาพต้นไม้นะครับนักเรียนเขียน8ขึ้นมา1ตัวนะครับผม และแตกกิ่งให้มัน2กิ่งเป็น2กับ4ก็คือ2คูณ4ใช่ไหมครับผมนักเรียนจะสังเกตได้ว่าตัวหนังสือเนี่ยสีส้มนะครับจะเป็นจำนวนที่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนักเรียนต้องแยกต่อมาอีก4ก็คือ2คูณ2ใช่ไหมครับคำตอบของเราก็คือการแยกตัวประกอบหลังจากที่เราแยกเสร็จแล้วนะครับ8จะเท่ากับ2คูณ2คูณ2นะครับอันนี้คือการแยกตัวประกอบที่ถูกต้องนะครับผมลักษณะเมื่อเราแยกออกมานะครับทั้ง2วิธีจะได้คำตอบที่เหมือนกันนะครับผมไปดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปนะครับ เลข36นะครับ36แยกตัวประกอบออกมาได้2คูณ18สังเกตได้ว่า18เนี่ยยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับสามารถแยกออกมาได้อีกนักเรียนก็แยกออกมานะครับ18เท่ากับ2คูณ9จะสังเกตได้ว่า9เนี่ยก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหมครับเราก็ต้องแยกต่อไปอีกนะครับ9ก็คือ3คูณ3นั่นเองนะครับหลังจากแยกออกมาหมดแล้วนะครับคำตอบก็คือ36เท่ากับ2คูณ2คูณ3คูณ3นะครับเมื่อนักเรียนแยกตัวประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูอีกวิธีหนึ่งว่าที่เราแยกออกมาเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะครับ 36 แตกกิ่งออกมาได้2คูณ18ครับเพราะฉะนั้น 18 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนักเรียนต้องแตกกิ่งออกมาเป็น2คูณกับ9นะครับ9ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะอยู่นะครับนักเรียนก็แตก9ออกมาอีกเป็น3คูณ3นะครับเพราะฉะนั้น36จะแยกตัวประกอบได้เท่ากับ2คูณ2คูณ3คูณ3นะครับซึ่งเหมือนกับที่เราแยกด้วยวิธีที่แล้วนะครับเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ การแยกตัวประกอบวิธีสุดท้ายเนี่ยเป็นการแยกตัวประกอบโดยใช้การหารเขาเรียกว่าหารสั้นนะครับผม โดยการเอา36มานะครับหารด้วยจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะที่หาร36ได้นักเรียนสังเกต36เป็นเลขคู่ใช่ไหมครับ แล้วก็เอา2มาหารเขาก่อน หลังจากที่นักเรียนหารแล้วได้18 18ก็ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับและเป็นเลขคู่เราสามารถหารต่อได้เราก็เอา2มาหารเขานะครับ2หาร18เหลือ9 9เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังครับ ยังนะครับเราต้องหารต่อเราต้องแตกออกมาต่อเอาอะไรมาหาร9ได้นะครับ ตัวเลขที่หารได้9ได้ก็คืออะไรครับ2หารไม่ได้แล้วลองเอา3หารนะครับ3หาร9ได้3 3เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับหลังจาก3เป็นจำนวนเฉพาะนักเรียนก็เอา ตัวหารทั้งหมดนะครับและก็ผลลัพธ์นะครับมารวมกันนะครับโดยใช้วิธีการคูณนะครับ36ก็จะมีค่าเท่ากับ2คูณ2คูณ3คูณ3นะครับการแยกตัวประกอบทั้ง3วิธีนะครับทั้งการคูณการใช้แผนภาพหรือว่าการใช้วิธีการหารสั้นนะครับจะได้คำตอบเหมือนกันนะครับถ้านักเรียนแยกตัวประกอบอย่างถูกต้องนะครับผม โอเคนะครับผม ต่อไปนะครับเรื่องเครื่องมือความรู้พื้นฐานนะครับก็จะมีเครื่องมือทั้งหมด5ชนิดนะครับหลังจากที่นักเรียนเรียนไปนะครับ ก็ครูก็ขอจบเรื่องเครื่องมือไว้เท่านี้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการหานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการหาครนและหรมเนี่ยจะมีวิธีอะไรบ้างนะครับผม